วันนี้นะคะมีเทคนิคนะคะการตัด green screen แบบเนียนกริบเลยนะคะใน Zoom มาฝากกันนะคะอ้อมคิดว่าเทคนิคนี้นะคะหลายๆท่านเนี่ยยังไม่รู้แน่นอนนะคะจำได้ไหมคะครั้งที่ผ่านมาที่อ้อมบอกว่าเราสามารถทำฉากหลังนะคะตัด green screen ได้นะคะแต่เวลาเราใช้ใน Zoom ยกมือเนี่ยมันไม่ค่อยเนียนนะคะจริงๆแล้วมันมี trick เล็กๆเลยค่ะเล็กจริงๆนะคะใน Zoom ว่าการที่จะติ๊กปุ่มปุ่มหนึ่งนะคะทำให้เราเนียนกริบไปกับฉากหลังได้เลย แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถยกไม้ยกมือได้นะคะ มันไม่ตัดด้วยนะคะ ไม่ออกเป็นแบบว่าตัดแหว่งๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทริคนี้ที่ใช้ใน Zoom นะคะทำยังไงกันค่ะ
นี่ อันนี้มาดูกันก่อนนะ ตามที่อ้อมบอกทีแรกนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ virtual background เข้าไปเลยนะคะ แล้วทีนี้มันดูมืออ้อมนะคะ ปึ้ง เห็นไหมคะ มันตัดไม่เนียนน่ะนะคะ แล้วมันทำให้เราแบบทำอะไรไม่ได้มากอะค่ะ กับการนำเสนอเนาะ พอขยับนู่นขยับนี่มันก็ดูแบบตัดตัดขาดขาดเกินเกินนะคะ คราวนี้นะคะ อ้อมมีเทคนิคอย่างที่บอกที่ต้นคลิปว่ามันมีวิธีนะคะ ในการตัดตัวนี้ฟึ้ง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 ให้มันเนียนนะคะไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการนะคะเซตตัว virtual background นะคะ ให้มันเนียนกริบเลยนะคะ ให้มันเนียนกริบเลยนะคะ วิธีการทำนะคะก็คือเราไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ ปึ้ง พอไปที่รูปฟันเฟืองเสร็จแล้วมันจะขึ้นตัว setting ให้เรานะคะ คราวนี้นะคะเราไปดูที่คำว่า virtual background ค่ะ ปึ้ง นี่นะคะ background ฉากหลังของอ้อมเป็นสีเขียวนะคะ แต่จำได้ไหมคะว่าคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เวลาอ้อมชูไม้ชูมือมาเนี่ย มันจะขึ้นมือมาแบบไม่เต็มเนาะ แล้วทีเนี้ยมันทำให้มันดูไม่ smooth ไม่เนียนเลยนะคะ วิธีการที่เราจะทำให้มัน smooth นะคะ แล้วก็ทำให้มันเนียนนะคะทำตามนี้เลยนะคะ คลิกคำว่า I have green screen ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วเราเลือกตัว background ที่เราต้องการค่ะ สมมติเอา background นี้นะคะ แล้วทีนี้ค่ะจะเห็นว่ามันจะมีแถบดำเพิ่มขึ้นมานะคะ มันจะบอกว่า manual pick the color of the background นะคะ ให้มัน detect color ไหนเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้อมก็จะติ๊กไปนะคะ ตรงนี้นะ ตรงปุ่มที่มันเป็นรูปสีๆตรงนี้นะคะ คลิกไป มันก็จะกลับมาหน้าปกติที่เป็น background สีเขียวของอ้อมใช่ไหมคะ หน้าที่ของเรานะคะก็คือ อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่เห็นไหมคะ เป็นกากบาทนะคะ เราคลิกเข้าไปเลย แล้วทีนี้มันจะจับสีเขียวของเราแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราชูมือชูไม้เนี่ย เห็นไหมคะ มันก็ขึ้นมาเต็มมือนะคะ คราวนี้นะคะ ไม่ว่าจะสั่นไหวสั่นหัวไปทางไหนนะคะ มันก็เนียนกริบเหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะคะ ไม่มาแบบชวบชวาบชวบชวาบแล้วนะคะ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวอ้อมลองคลิกนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในตัวของ Meeting นะ คลิก New Meeting เลย ดูซิว่ามันจะเนียนจริงหรือเปล่านะคะ เป็นยังไงคะ เข้ามาใน New Meeting แล้วเนอะ เห็นไหมว่ามันเนียนกริบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะกระดิกไปทางไหนนะคะ หรือจะยกไม้ยกมือยังไงนะคะ มันก็เหมือนกับเรามี background ฉากหลังมาให้แบบ เนียนๆเลยเนอะ เหมือนคลิปที่อ้อมทำให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ คราวนี้นะคะ จะเคลื่อนไหวอะไรนะคะ เนียนกริบแน่นอนนะ เทคนิคง่ายๆ เทคนิคนี้นะคะ ลองติ๊กหนึ่งติ๊กพร้อมๆกันนะคะ ถ้าท่านไหนใช้แล้วได้ผลเนาะ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
เห็นไหมว่า trick ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ รู้ trick วันนี้ปุ๊บไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปนี้นะคะในการใส่ virtual background ของเรานะคะ มันจะเนียน smooth สวยเก๋ ใครเป็นภูเขาทะเลท้องฟ้าอะไรนะคะ มันก็จะเนียนเหมือนเราอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆนะคะ trick เล็กๆน้อยๆนะคะ หากมีปัญหาสงสัยหรืออยากจะคอมเมนต์ถามอะไรนะคะ inbox มาถามกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ